สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหนองคาย ที่คิดฮอดคิดถึงกันทุกทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตเบิ้งสวนปลาง่าครับพี่น้องนี่ เป็นง่า อ่าง่าไอ้ที่ว่า ใบกินได้ครับใบหอมหอม นี่ ลักษณะดอกมันก็คล้ายๆครับ ดอกแมงลักบ้านเฮาเนาะนี่ ดอกแมงลักหรือว่าดอกใบกะเพรานะพี่น้อง การปลูกก็ยกร่องปลูกนี่ยกร่องปลูกแล้วก็ปูพยางแล้วก็เอา อาจะมีการเพาะพันธุ์เนาะเพาะมา เพาะมาปลูกใส่ เพาะใส่กระถาง ใส่ถาดเพาะครับใส่ถาดเพาะมา เอามาปลูกในใบ ตามหัวให้ปลายหน้านะครับที่ได้ว่างๆเนาะยังจะเป็น ขอบถนนริมถนนนี่ก็ปลูกได้ ใบกินได้ เออใบกินได้อยู่ ตามร้านอาหารต่างๆตามร้านอาหารก็จะมี เนื้อย่างเกาหลีนะครับตามร้านจะมีเอามา เสิร์ฟมาเป็นอาหารเป็นผักขางเคียงนะครับเป็นเคียง อาหารเคียง ก็จะมี มีใบง่ามีกิมจิ มีหัวไส้เทานะครับ กินกับเนื้อย่าง ตรงนี้ก็ข้าวโพดครับมีข้าวโพดแต่ว่า กูออกแล้วเนาะก็ตัดลำไป ปลูกตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนี่ยที่ได้ว่างๆก็ปลูกได้ งามอยู่ เวลานั้นมาจะตีเอ่อเอาเม็ดครับจะเอาผักเกี่ยว เกี่ยวมาเกี่ยวแล้วก็เอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็เอาไม้ฟาดนะครับจะเป็นลักษณะคือมือคนเนี่ย <laughs> เป็นคือมือคนนี่ไม้ยาวๆคาว่าเนี่ย ตีหมุนเลยๆปั๊บปั๊บปั๊บมา ได้แล้วก็เอาไป จะมีมองรับซื้ออยู่นะครับจะขายเฉพาะเมล็ด ใบหอมดีอยู่ ส่วนตรงนั้นที่เป็นพุ่มอยู่ห่างก็เป็น ขืนข้างนะครับนะ หมัก เห่า เห่าว่ามีพยาง ฝนก็ตกมาใส่เมื่อวานนี่ฝนตกมาใส่กับน้ำ ขังอยู่เดี๋ยวจะได้ปล่อยน้ำออกนี่ เขาบ่สูงดิเขาบ่สูง เลยหัวเขาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เกี่ยวง่ายอยู่แต่ก่อนปลูกหญ้า เกี่ยวเขาเสร็จปั๊บนี่ก็จะไถได้ครับนี่เกี่ยวเขาเสร็จแล้วก็จะไถ เอาหญ้าพันธุ์หญ้ามาปลูก เป็นหญ้า หิมะมาท่วมก็บ่เป็นยังไหมหญ้าเพิ่น เก็บเกี่ยวหญ้าออกก็มาดำหน้า ดำหน้าปลูกเขาแปลงนี้สำหรับแปลงนี้เนาะครับจะได้สองอย่าง จะได้สองอย่างได้ทึ่งเขาทึ่ง หญ้า เกี่ยวเสร็จแล้วก็อัดสุญญากาศครับอัดผ้ายางพลาสติกอัดอัดอัดแล้วก็ เก็บไว้ ให้สัตว์เลี้ยงเขากินนะครับ นี่ครับเขาขึ้นมาจากป่าง่าแล้วนะครับเนาะนี่ มาให้พี่น้องเบิ้งมุมสูง เบิ้งมุมสูงมุมสวย ขึ้น ระดับเป็นเฮาพัก เฮาพัก มีทุกประเภทครับผัก อาจจะมีผักคะน้าผักเคอิน มีมะเขือ มี ปลูกนะครับปลูกเพื่อเก็บใบขายพี่น้อง ชมบรรยากาศสวยๆน้ำครับนี่ บรรยากาศท้องทุ่งนา กว้างๆบรรยากาศสดชื่น เวลาบ่ายๆนะครับ ของวันที่ บ่ายของวันที่ยี่สิบนะครับ เสียงน้ำไหลพี่น้อง เสียงน้ำไหลจากจากยฟ้าฝนตกมาน้ำอันนี้ก็เป็นห่วยเป็นห้องนะครับนี่ สามารถหาอยู่หากินปูปลาหน้าเหนียวได้ จะมาใส่หลอบใส่ใส่ใส่ ที่ดัก ปลาซิวครับมีครับ นี่ครับจะเข้าจะไปร้านไทยก็ไปเส้นนี้นะครับ ไปร้านไทยไปซื้อกับข้าวกับน้ำ มันจะเป็นทางโค้งทางงอไปนะครับ จะไปสวนทางนี้นะครับนี่เข้าไปในเขตตำบล นี่ครับ ครับสำหรับการทำงานเขาก็จะล่าช้าจักหน่อยเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ทำงานเวลาเขาก็ งัวเปื้อนอะไรเขาก็ ทำความสะอาดใส่น้ำล้างนะครับใส่น้ำล้างไรแล้วก็ ก็เลยสาจักหน่อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับทำงานเสร็จแล้วก็ได้ไปพักนะครับ กินข้าวกินน้ำกัน นี่ก็เป็นฟาร์มนะครับที่มีต้นไม้อะไรเป็นฟาร์ม ฟาร์มวัว แล้วเบื้องต้นแค่ อันนี้ก็จะเป็นต้นแค่ ดอกเพิ่นขาวๆน้อยๆดอกคือคือดอกแค่นี่แหละแต่ว่าดอกน้อยนี่ ลักษณะลำต้นเพิ่นจะปลูกอยู่ ตามริมถนนนี่ครับนี่ โอ้เสียงน้ำไหลจากจากเสียงน้ำ เป็นคือใบแค่อยู่ใบแค่ดอกแค่นี่แหละนี่ ครับสำหรับคลิปนี้สาวหนองคายกับว่ามีอย่างไรครับมาอัปเดตสวนง่าแล้วก็ เบื้องเขาน้ำครับ หวังอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์บ่หน่อยก็หลายเนาะครับ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ